ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
ความรู้กับพวกเราด้วยผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลากันครับ
สุขภาพ โดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ที่เรียกกันว่ากลุ่ม Operation BIM ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 14:05 น.ถึง 14:30 น.และสวยโดย bim100 รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลของร่างกาย ที่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการ
มีความสุข
ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้อยู่ในกิจกรรม BIM Fair BIM Care นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรามีเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะซึ่งใช้ดีมากเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะคะอันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดของเซรั่มกับครีมนะคะจะเห็นได้ว่าข้างซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามีริ้วรอยที่เหี่ยวย่นนะคะฝั่งขวาเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะยกกระชับแล้วก็ตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วซึ่งเป็นแบบสเปรย์นะคะสามารถที่จะฉีดได้ที่ผิวหน้าเลยแล้วก็ซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะให้ทุกท่านได้ฟังกัน
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือฉีดแล้วเด้งเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กระชับรูขุมขน
ค่ะ
ที่สำคัญคือขาวกระจ่างใสนะคะ มีสาร GM1 นะคะที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย เสริมสร้างคอลลาเจน ใช้ง่ายสะดวก สามารถใช้แทนน้ำแร่ระหว่างวันได้เลย เพียงแค่ฉีดตอนเช้านะคะ หรือว่าระหว่างวันฉีดพ่นได้เลยนะคะ แต่งหน้าทับลงไปได้เลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นเกิดว่าเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยกลับมาถึงบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
สามารถล้างหน้าเราฉีดสเปรย์ตัวเนี้ยพักผ่อนนอนได้เลย
พักผ่อนได้เลยแล้วรู้สึกยังไงสดชื่นหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ สดชื่นแล้วบอกได้เลยค่ะว่าเพียงแค่ฉีดครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าหน้าตึงขึ้นมาทันที
คือฉีดปุ๊บแล้วริ้วลงริ้วรอย
ผิวฟูค่ะใช่ค่ะ คือผิวหน้าเราจะฟูขึ้น เติมเต็มร่องลึก ก็คือฉีด
คะลอง
ง่าย ๆนะคะ แค่ว่าวันนี้เนี่ย เปิดฝานะคะแล้วก็ให้ห่างจากใบหน้าของเราเนี่ย1
ค่ะ
ฟุตนะคะขอโทษนะคะ
อือหือ
เท่านี้ค่ะก็คือว่าแล้วเราก็ปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แห้งไปเอง
แล้วมันก็ซึมเข้าไปเองง่ายๆเลย
โดย ซึมเข้าไปเองก็คืออย่าไปทำอะไรกับเขาก็คือว่าสามารถฉีดพ่นลงไปได้เลยนะคะแบบนี้เราก็รอให้เขาแบบแห้งเองนะคะก็
ค่ะ อืม
สะดวกสบายนะคะเหมาะกับยุคสมัย
ประทับใจ
ค่ะ มากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะเปิดไมค์นิดนึง
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อมิ้นค่ะ อายุ 22 ปีค่ะ
ค่ะน้องมิ้นมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมคะเกี่ยวกับผิวหน้า
แต่ก่อนจะเป็นสิวค่ะ แต่ว่าพอสิวหายจะมีปัญหาเรื่องรอยย่นใต้ตาค่ะ พอได้ลองสเปรย์ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าตอนที่ฉีดตอนแรกนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเย็นบริเวณใบหน้าที่เราฉีด พอเย็นเสร็จหนูก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะเยิ้มหรือเปล่า เครื่องสำอางที่เราแต่งมา แต่ว่าไม่ใช่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าสเปรย์นะคะ จะซึมเข้าไปในผิวเราค่ะ แล้วก็
แห้งอย่างรวดเร็ว
แห้งอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วหนูก็เลย
อืม
กล่าวว่า เอ้ย เดี๋ยวลุกไปพิสูจน์หน่อยดีกว่า ส่องกระจก 15 นาทีถัดไปหนูก็ไปส่องกระจกดู
ค่ะ
รู้สึกว่าเครื่องสำอางที่แต่งมานะคะ ติด
หน้าเด็กมากนะคะ <laughs> ผิวดีมาก
<laughs> แต่รอยย่นใต้ตาหนูคือปัญหาหลักใช่ค่ะ
มีอยู่แล้วใช่ไหม ตอนนี้คือสวยได้ดั่งใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าพึงพอใจกับผลิตภัณฑ์มาก
รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ วัย 40 กว่านะคะจะมีพวกกระ
ค่ะ
ฝ้า เพราะใช่ค่ะบ้านเรานี่จะแดดแรงมากนะคะแล้วสเปรย์ตัวนี้ก็
ฝ้ากระ
รู้สึกว่าจะตอบโจทย์คนปัจจุบันนี้มากนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
พกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ
อืม
จะอยู่ที่ทำงานจะขึ้นรถเมล์หรือรถส่วนตัวหรืออะไรโอเคหมดเลยค่ะเราก็พ่นระหว่างวันนะคะ
ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลย
เห็นผลปั๊บเด้งทันทีเลยค่ะ
เด้งจริงๆนะคะดูจากหน้าของคุณโรสได้นะคะ
<laughs> ค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ
รูขุมขนกว้างแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการที่ผิวไม่เนียนไม่เรียบ
ค่ะ
ด้วยจากเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่เด็กคือผิวหน้าจะเป็นลักษณะที่มีซิ้วมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการอุดตัน
อืม อืม มีสิวอุดตันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอก่อนหน้านี้พี่ได้ใช้ เซรั่มเป็นครีมนะคะ
ค่ะ ตัวเซรั่มแอนด์ครีมใช่ไหมคะ
เช้าเช้าเย็นนะคะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่พอตัวสเปรย์ตัวนี้ออกมาคือมันใช่เลยคือตอบโจทย์ได้พอฉีดปุ๊บรู้สึกสดชื่นนะคะรู้สึกว่าหน้ารู้สึกว่ากระชับเนียนขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ตึงกระชับขึ้นด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะทีนี้เนี่ยเราจะเป็นคนที่คือทำงานในการ
ค่ะ
ต่อวันเนี่ยเร่งรีบตั้งแต่เช้าจดเย็น
อืม อืม
บางครั้งนี่คือต้องอยู่ในรถตลอดเวลา
ค่ะ
บางทีพี่แต่งหน้าในรถ
อืม
ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้เลย
เพราะว่าเรามีเวลาน้อยใช่ไหมคะเวลาแต่งหน้าดูแลผิวก็น้อยเพราะฉะนั้นก็คือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะประหยัดเวลาของพี่ได้
เวลาน้อย ใช่ ฉีด ฉีดปุ๊บไม่ถึง1 นาทีซึมหมดพี่ก็เติมหน้าได้ซึมเร็วมากค่ะแล้วก็
ซึมเร็วด้วย อืม
บางทีบางครั้งงานยังไม่จบ เย็นต้องมีไปทานอาหารกับเพื่อนมี
ค่ะ
meeting ก็ไม่ต้องเลยซับหน้าปุ๊บหนึ่งฉีดอีกรอบหนึ่งแต่งหน้าเติมหน้าอยู่เลยจบ
อืม ฉีด อยู่เลย โอ้เลิศมากนะคะประหยัดเวลาด้วย
ประหยัดเวลาสำหรับเหมาะสำหรับที่ผู้หญิงที่ทำงานเร่งเรียบถูกต้อง
working woman สำหรับผู้หญิงทำงานแล้วก็เวลา
พกง่ายพกสะดวก
มีปัญหาเรื่องผิวมากนะคะก็เพราะว่า
ค่ะ
มีทั้งปัญหาหน้าแห้ง
ค่ะ
หน้ามันเป็นสิว
อืม
แล้วก็แพ้ง่าย sensitive อะค่ะ
อืม ค่ะ
แพ้แม้กระทั่งน้ำถ้าเกิดว่าไปต่างจังหวัดแล้วอาบน้ำ
น้ำเปล่าเหรอคะ น้ำ อืม อ๋อค่ะ
ก็คือล้างหน้าปกติก็ ไปเที่ยวกลับมาก็คือต้องมาหาหมอ
อืมค่ะ
แล้วก็คือจากหน้าสิวอะแต่ตอนนี้กลายเป็นหน้าใสได้ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ
หน้าใสแล้ว อืม
เราก็ต้องรู้จักเลือกด้วยนะคะแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดของ
ค่ะ
GM1 นะคะสารสกัดจากมังคุดนะคะเพราะว่าจากเดิมที่เราเคยหาหมอผูกปิ่นโตกับหมอแต่ตอนนี้
อืม ค่ะ
พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างของ แอปโก้นะคะก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ค่ะ อืม
เหมือนว่า
เลิกหาหมอแล้ว
ไอ้สิวเซียนหรือว่าสิวหิน
ค่ะ
สิวอุดตันนะคะเพราะว่าเราแต่งหน้าด้วยแล้วก็มันห่างหายไปเลยแล้วก็สิวเซียนที่เป็น
อืม อืมค่ะ
ดำๆตรงจมูกหรือว่าตรงคางที่เคยขึ้นประจำอะค่ะแต่เรื่องของสิวฮอร์โมนมันก็ขึ้นตามปกติถ้าเกิดว่าเรามีรอบเดือนก็คือจะมีตาม
ค่ะ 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 ธรรมชาติอยู่แล้วอืม
ธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามันลดปัญหาเราลงได้เยอะแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันก็คือสเปรย์
ค่ะ
refreshing ก็คือรู้สึกว่าสมชื่อ
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
มันสดชื่นอ่ะ
มันสดชื่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือฉีดปุ๊บ สดชื่นปั๊บแล้วก็ไอ้พวกเส้นริ้วรอบดวงตาหรือว่าเส้นริ้วร่องที่เรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นได้ชัดเพราะว่าเราก็40
ค่ะ อ่า
อัพแล้ว
พี่บอลก็40แล้วโอ้โห
40 อัพแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย ดูตอนเนี้ยดูหน้าอ่อนกว่าสมัยนู้นก็คือรู้สึกว่าเอ้ยคำนี้ชอบอ่ะ
ดูเด็กกว่า <chuckles> อืม ยิ่งแบบ
ยิ่งใช้ยิ่งชอบ
ยิ่งใช้ยิ่งชอบ
เพราะว่าได้รับคำชมก็คือเรารู้สึกว่าปลื้มกับผลิตภัณฑ์ที่
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ฉีดปุ๊บเด้งปั๊บ
แอปก็อืม อืม
รู้สึกว่ามั่น
มั่นใจขึ้นเยอะเลย
ใจขึ้นแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้กับ สาวๆที่มีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องผิวหรือว่าเรื่องริ้วรอยต่างๆอะค่ะผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับช่วงสมัยนี้หรือว่ายุคนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอปโก้เลย
แอปโกตัวนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์สำหรับสาวซีรีส์4ขึ้นไป
ซีรีส์สี่คืออะไรเอ่ยซีรีส์สี่
<laughs> คือพอเริ่
สาว 40 อ่ะ
มอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราด้วยว่าผิวเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยอันนึง คือได้ลองฉีดดูแล้วเนี่ยแล้ว ปรากฏว่ามันชุ่มชื้นนะคะแล้วก็หน้ามันจะใสขึ้นแล้วก็คงความชุ่มชื้นนานมากที่สำคัญก็คือมี
ค่ะ อืม
GM1 อยู่ในนี้
สามารถที่จะช่วยในเรื่องของ
ใช่ค่ะช่วยต้านการอักเสบ
ต้านการอักเสบอ๋อ
ไม่ให้เป็นสิวง่ายใช่ค่ะตัวนี้ก็มีประโยชน์
อืมค่ะพี่แมว อายุเท่าไหร่ละคะ
อุ้ย
ไม่อยากออกสื่อใช่ไหม
<laughs> 40ต้นๆค่ะ
40ต้นๆโอ้โหหน้าสังเกตนะทุกคนเลยหน้าเด็กกันหมดเลยนะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าสุดยอดไหมคะ
ก็สุดยอดค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับ สาววัย40ต้นๆของเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีฉันมีความสุข